จากอดีตสู่ปัจจุบันที่ยังคงยืนหยัดสรรสร้างผลงาน และนี่คือเครื่องไฟขยายเสียงของลูกหลานคนบ้านนี้ เจ.เอ็ม.พี ซาวด์ แห่งบ้านท่าข้าม รับบริการงานเครื่องไฟขยายเสียงทุกระดับประทับใจ ด้วยไมตรีจิตราคามิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวช งานมงคลและงานอวมงคล ทีมงานเครื่องไฟขยายเสียง เจ.เอ็ม.พี ซาวด์ ยังมีบริการรถแห่โฆษณา ประชาสัมพันธ์ทุกประเภท ติดต่อทีมงาน เจ.เอ็ม.พี ซาวด์ เล็กๆใสๆ ได้สาระนะจะบอกให้ สนใจติดต่อทีมงานเครื่องไฟขยายเสียง เจ.เอ็ม.พี ซาวด์ ได้ทั้งสองสถานที่ ที่บ้านเลขที่ 81 หมู่ที่ 5 ตำบลวังหมัน อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท และที่บ้านเลขที่ 129 บ่อใหญ่ส้ม ตำบลหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท สนใจติดต่อน้าเปียก โทร 081-044-1339 และ 086-210-8556 และเบอร์พิเศษ 099-298-2392 กับทีมงานเครื่องไฟขยายเสียง เจ.เอ็ม.พี ซาวด์ แห่งบ้านท่าข้าม ราคามาตรฐาน ผลงานคุณภาพ คุณภาพ
ลืมผมหรือยังครับแฟน เมื่อก่อนเคยฟังกันแน่น แฟนจ้าแฟนลืมผมหรือยัง จากไปเสียนานตั้งแต่เลิกจัดรายการให้ฟัง คงลืมผมเสียแล้วกระมัง ลืมหรือยังหรือยังครับแฟน ลืมผม